สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังกัน เป็นเรื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นโปรเจกต์สุดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนเด็กๆ ธรรมดาให้กลายเป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์อากาศบริสุทธิ์ครับ ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่การบ้านเรียงความธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่มันคือภารกิจกอบกู้โลกเวอร์ชั่นย่อส่วน ที่ส่งตรงถึงมือนักประดิษฐ์รุ่นจิ๋วกลุ่มหนึ่ง ภารกิจของพวกเขาก็คือการสร้างอาวุธขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นครับ แล้วไอ้เจ้าวายร้ายในเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยครับ มันคือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือมลพิษจากฝุ่น PM สองจุดห้า หรือที่ในภารกิจนี้เขาเรียกว่า ปีศาจหมอกควันนั่นเองครับ ทีนี้เผื่อใครยังไม่เคลียร์นะครับ ไอ้เจ้า PM สองจุดห้า เนี่ย มันก็คือฝุ่นที่เล็ก เล็กมากๆ เล็กจนอันตรายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เพราะมันสามารถแทรกซึมเข้าไปในร่างกายเราได้ลึกถึงขั้น เข้ากระแสเลือดได้เลยนะ นี่คือวิกฤตด้านสุขภาพของจริงเลยครับ แล้วมันก็ทำให้ภารกิจของเหล่าฮีโร่ตัวน้อยของเรา มีความสำคัญขึ้นมาแบบสุดๆ ไปเลย เอาล่ะ พอมีวายร้ายแล้ว แน่นอนว่าก็ต้องมีฮีโร่สิครับ แล้วใครกันล่ะที่จะมารับภารกิจสุดท้าทายนี้ ใช่เลยครับฮีโร่ของเราในเรื่องนี้ก็คือน้องๆ นักเรียนชั้นป .สี่ ถึงป .หก นี่เอง โอ้โห นี่แหละครับ ภาพของคนรุ่นใหม่ตัวจริง ที่ไม่ได้นั่งรอให้ใครมาแก้ปัญหาให้ แต่ลุกขึ้นมาเลย ใช้ความรู้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนี่แหละ สร้างการเปลี่ยนแปลง โอเคครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า มาดูหัวใจของภารกิจนี้กัน นั่นก็คือขั้นตอนการออกแบบและสร้างเจ้าเครื่องฟอกอากาศ D I Y นี่แหละครับ เอาละเรามาดูแผนปฏิบัติการกันหน่อยดีกว่า สไลด์นี้สรุป สาม ภารกิจหลักที่เหมือนกับเป็นด่านทดสอบสำคัญเลยนะ มีตั้งแต่ทำให้เครื่องมันทำงานได้ด้วยวงจรไฟฟ้า ไปจนถึงการสร้างตัวถังที่แข็งแรง และสุดท้ายคือการทดสอบพลังเพื่อพิสูจน์ว่ามันเจ๋งจริง นี่คือทั้งหมดที่น้องๆ นักประดิษฐ์ของเราต้องผ่านไปให้ได้ครับ ด่านแรกนี่ก็เจอกับความท้าทายด้านเทคนิคเลยครับ ต้องเป๊ะมากๆเลยนะในการต่อวงจรไฟฟ้าพื้นฐาน เพื่อให้หัวใจของเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งก็คือพัดลมเนี่ยแหละครับทำงานได้เป๊ะๆแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย แล้วจุดนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ สไลด์นี้มันชี้ให้เห็นถึงโจทย์หลักทางวิศวกรรมเลย คือเราจะทำยังไงให้เกิดความสมดุล ระหว่างการที่อากาศต้องไหลผ่านได้ดีที่สุด กับอีกด้านหนึ่งคือต้องปิดให้สนิท ห้ามมีรอยรั่วเลย เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันแอบเล็ดลอดเข้ามาได้ มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ แล้วจะบอกว่าเป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยนะ ในการพิสูจน์ว่าของที่ทำมาเนี่ยมัน work จริง คือเขาจะใช้ควันธูปนี่แหละครับจำลองสถานการณ์ว่าโอ้โหฝุ่นหนาตึ๊บเลย แล้วก็จับเวลาดูเลยว่าเจ้าเครื่องฟอกอากาศจิ๋วเนี่ยจะจัดการกับควันทั้งหมดได้เร็วแค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ รู้หรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วเป้าหมายของโปรเจกต์นี้มันลึกซึ้งกว่านั้นอีก มันไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องจักรขึ้นมาเครื่องหนึ่ง แต่เป็นการสร้างทักษะที่สำคัญมากๆ ให้กับตัวน้องๆเองด้วย คือเบื้องหลังกิจกรรมที่ดูสนุกสนุกๆแบบนี้เนี่ยมันมีแนวคิดทางการศึกษาที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ครับ เขาเรียกว่าทฤษฎีพหุปัญญา ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ เขามองว่าความฉลาดของคนเรามันมีหลายด้านมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนเก่งในห้องเรียนเท่านั้น ดังนั้นกิจกรรมนี้เลยถูกออกแบบมาเพื่อดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กแต่ละคนออกมาในทุกๆ ด้านเลยครับ เห็นไหมครับ คือทุกภารกิจที่น้องๆ ได้ลงมือทำเนี่ย มันถูกคิดมาอย่างดีเลยนะ เพื่อช่วยเสริมสร้างความฉลาดในด้านที่ต่างกันออกไป ซึ่งตารางนี้ก็สรุปให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ชาร์ตนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับว่าโปรเจกต์นี้มันเหมือนกับการพาสมองไปออกกำลังกายแบบครบวงจรเลยนะ ได้ฝึกทั้งทักษะด้านเทคนิคการสังเกต ไปจนถึงทักษะด้านอารมณ์และการเข้าใจคนอื่นด้วย เอาละครับ มาถึงช่วงสนุกกันแล้ว เรามาดูกันว่าโปรเจกต์เล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยมันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ยังไงบ้าง และที่มันสุดยอดไปกว่านั้นคืออะไร คือไอ้อาวุธสุดล้ำที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้สร้างมาจากอุปกรณ์ในห้องแลบที่แพงๆเลยนะครับ แต่มันมาจากของใช้ที่เราเห็นกันทุกวัน หาได้ง่ายๆ รอบตัวเราทั้งนั้นเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย คุณค่าที่แท้จริงของโปรเจกต์นี้มันไม่ใช่แค่เครื่องฟอกอากาศหนึ่งเครื่อง แต่มันคือการมอบพิมพ์เขียวที่สำคัญที่สุดให้กับคนรุ่นใหม่ นั่นก็คือความเชื่อมั่น ความเชื่อที่ว่าพวกเขามีพลังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ด้วยสองมือและสมองของตัวเอง ไม่ว่าปัญหาตรงหน้ามันจะดูใหญ่แค่ไหนก็ตาม ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดคำถามนี้นะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เห็นถึงพลังที่มันไร้ขีดจำกัด ซึ่งซ่อนอยู่ในความคิดสร้างสรรค์เล็ก ๆ และในตัวของนักประดิษฐ์รุ่นเยาว์ของเราทุกคนครับ